สวัสดีค่ะ พ้อกับยายมงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายมงสิมาแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้กินเช้า นี่ค่ะ วัตถุดิบทั้งหลาย อันนี้คือหน่อไม้ต้มกับน้ำยานางค่ะพี่น้อง เอาใส่กันไว้แล้ว มื้อนี้แกงใส่เห็ดขอนขาวค่ะ แล้วก็มีบักอึฟักทองล่ะค่ะ กับบักเขือพวง กับบักบวบ แกงใส่ผักขาผักอีตู่ค่ะ แล้วก็มีผักหวานอยู่กำน้อยๆ หนึ่ง ใส่ลูกโดดค่ะ นี่คือข้าวเบียร์แช่น้ำ ใส่แกงใส่น้ำปลาแดกปลาร้านี่แหละค่ะ ยายมงก็ หอมแดงบ่ใส่เด้อค่ะ ใส่แต่บักพริก หลานสาวบ่มักใส่หอมแดงค่ะ แล้วแล้วค่ะ ตักใส่หม้อได้เลยค่ะ ปรุงเครื่องก่อนจะค่อยไปตั้งไฟค่ะ ยายมงเฮ็ดแบบทุบเอาค่ะพี่น้อง ตอนหน่อไม้ ใส่พริกลงไปแล้ว ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดขอนขาว มะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงลงไป เอาไปตั้งไฟก่อนก็ได้ค่ะพี่น้อง เครื่องยังบ่แล้วค่ะ มาตั้งไฟก่อน ใส่บักพริกลงไป ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้กับลูกโดด พริกอ่อนค่ะพี่น้อง ลูกโดดกับพริกอ่อน เกลือลงไปก่อนค่ะปรุงเครื่อง เครื่องด้วยเกลือ น้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้าหลายๆจักหน่อยค่อยแซ่บค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลา ผงชูรส ใส่รสดีจักหน่อยค่ะ เพื่อสิได้นัวแซ่บ ตามท้ายด้วยข้าวเบียร์ค่ะ ข้าวเบียร์แช่น้ำไว้ มืออื้อค่ะ ลงไปเลยค่ะ
ลงไว้เฮ็ดหยังตอนสองตอนมื้อนี้คือบ่ขวดลงหมด
บวบค่ะ
ลงไว้เฮ็ดหยัง
รอหม้อเดือดค่ะ
ฟ้าวกินยายรถแกมาไว้
เริ่มสุกแล้วค่ะ
กินแล้ว
แกงอั่วรั่วเลยค่ะพี่น้อง ซิมรสค่ะ ต่อไปก็ซิมรส เติมน้ำปลาร้าอีกหน่อยค่ะ น้ำปลาอีกนิด ผักหวานลงได้เลยค่ะพี่น้อง ผักหวานอ่อนๆ ลงไปเลย ต่อไปผักอีตู่ลงไปเลยค่ะ ผักขาพร้อมค่ะ น้ำยานางส่ำอุ้มทุ่มจ้ะพี่น้อง ต่อไปก็ปรุงหม้อได้เลย แล้วล่ะพี่น้องบัดนี้
ขนมแม่ยา
ยกลงจากเตาแล้วค่ะ ต่อไปก็ตักใส่ถ้วยกินกันได้เลยจ้า
พากันม่วนในการนั่นเล่นโทรศัพท์ค่ะ เนื้ออีหยังนี่ยา
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ยามมื้อเช้านำกันเด้อค่ะ
บ่ เนื้องัวซื้อมามื้อเช้านี่บ่ หรือจะโดน
นี่น้อง ของอีน้อง
เนื้องัวน่ะน้อง เอาแล้วมีงัวนำติน่ะน้องนะ
ซื้อนำไม่ดี
เพิ่นเอามาขายต่อ
ก็มีแต่แซ่บแท้
บ่ยา
แล้วแล้วจ้า
เอาให้เบิดซะก่อน
มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำ สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ